อีกบ่ทันได้เบิ่งอีเฮือน อีก6 เดือน ช่วงพฤษภาแล้วคือ
จะมาก่อนติบ่
มาบ่แม่นมาทีหลัง
เขานัดก่อนติเจ้าบ่ได้มา
เออ ก็บ่เป็นหยังเขามีใบนัดอยู่ เขาบ่ว่าหยังเด้
ไป
ยามันเหลือ
ยาเขาเหลือเขาก็
ง่ายเที่ยวใดมันก็เหลือ
สวัสดีครับพี่น้อง บ่ว่าประเทศไทยประเทศลาว
เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้ เฮาให้เฮาขายส่ำใดเขาเจ้าก็ซื้อคือเก่านะ เขาเจ้าสิเฮ็ดงานเขาเจ้า
ไปขุดมาบ่ได้ดอก
มื้อนี้นะครับ เดินทางไปตามนัด
ซ้ำก็ขายน้ำมัน ขายได้
ศรีนครินทร์ขอนแก่น
บัดนี้คันเฮาบ่ไปให้บัด
เฮ็ดงานบ่เป็นมาตัดกัน ซ้ำเฮาไถไร่ไถนาเลยเนาะ
เออ มาตัดราคากัน เอาไปมาอยู่บ่ได้จักคน
ครั้งที่สองก็ว่าได้เนาะ ครั้งแรกคุณแม่ เกิดครั้งที่สองอยู่โรงพยาบาล
ขยายไม่เบิดแถว
ปี
ขยายอีกสองเลนในการนี้
ขอขอบคุณทางครูบาอาจารย์
เราจะแม่เจ้าเสด็จขยายนะครับเด้อ
ที่
ซีเรียนบ่เกินปี 66 67 หน้าใกล้ทางหนาวเลย
ครับ
ไปไล่เติมเนาะ ไปก็สิฮอด
เปลี่ยนตับ
ฮอดไกลไปแล้ว
แต่ว่าตับแข็ง
เขียนที่พวกเขียนมันอยากจะบ้านไปเฮ็ดอยู่รอบใหม่เนาะ
ของเราบรรยากาศที่ได้เราเห็นทางใน
เออ แต่ว่า
เสียชีวิต
แต่ว่าหาทางมามันสิเฮ็ดบ่ได้นะ มันสิมา
หมอก็เลยซอยผมได้
แต่ว่าถนน
นะครับ เป็นบุญวาสนาก็ว่าได้เนาะ คนเฮาก็บ่มีบุญวาสนาก็เป็นอันว่าบ่ถืกหว่านถืกยาว่าซะเนาะ ก็หนึ่งในยโสก็ว่าได้นะครับ แรกๆ เนาะ ผมก็เปลี่ยนตับนะครับ เปลี่ยนตับ ชีวิตตายคืนก็ว่าได้เนาะ ตายเกิดใหม่ก็ว่าได้ครับ ต้องกราบขออภัยเด้อคันเว้าผิดพี่น้องเนาะ ผมก็แค่อยากเล่าประสบการณ์ ให้พี่น้องเฮาได้รับทราบนะครับ เพราะว่าศรีนครินทร์ขอนแก่นเป็นโรงพยาบาลที่ก็สุดยอดเติบนะครับ ภาคอีสานเฮาว่าหนึ่งในภาคอีสานเนาะ เกี่ยวกับเปลี่ยนอวัยวะ
ขายของเจ้ามี
นะครับ บางอย่างเนาะ เช่นตับ ไต
ขยะ
ต้นครับ หัวใจ
เอาอากาศนะ
ทางศรีนครินทร์นี่สุดยอดนะครับ ในด้านนี้เนาะ ปัจจุบันนะครับ หลังจากผมนะครับ ผมก็ลำดับที่ 11 นะครับ ของการเปลี่ยนอวัยวะตับ ต่อมาซุมื้อนะครับ ก็เป็นหลายนะครับ ที่ว่าจื่อกันบ่ได้เนาะ
ขี่ลัดลงไปสู่
แม้แต่รุ่นเก่าๆ 10 คน 10 กว่าคนนะครับ ที่ไปเจอกัน
ยูเทิร์น
แต่ว่าทุกมื้อนะครับ ไปแต่ละเทื่อบ่เห็นหน้าเก่านะ บ่ค่อย
แม่น มันสิข้ามไปฝั่งพุ้น แสดงว่าเฮือนมันอยู่แถวนี้ มันใส่ประจำ
ผมเลยบ่รู้เขาเจ้า เขาเจ้าก็บ่รู้ผมเนาะ บ่เป็นหยังครับ เป็นนำกันเนาะ ฟื้นชีวิตใหม่ เป็นหนึ่งร่างสองวิญญาณคือกันก็ว่าได้พี่น้องครับ เนาะ ได้แล้ว มาตามคนก่อนเนาะ บรรยากาศเก่าๆ พี่น้องครับ 12 ปีขึ้นหลัง นี่คือบ้านเกิดของผม เกิดเทื่อที่สองเนาะ เป็นบ้านเกิดของบุญชวนบ้านนาเนาะครับเนาะ นี่ เอาบรรยากาศเก่าๆ พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าซุมื้อนี้ปรับปรุง บ่คือเก่าครับ ถ้าบ่เคยมาก็หลงแล้ววะ แต่ว่าผมมันคล่องอยู่แล้วเนาะ ครับผม